สวัสดีครับ วันนี้พบกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้ จะลองมาทำคลิปสั้นๆดูนะครับ ประมาณ แปด นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ เนาะ ก็อาจจะนำเสนอได้ทีละเหรียญเนาะ <laughs> พอดีรอจังหวะขนส่งขนส่งยังไม่มาขนส่งยังไม่มานะครับ ก็อาจจะมีของหลวงปู่ศิลากับหลวงพ่อไฉนมานะครับ ก็รอชมรอติดตามกันนะครับ ว่ามี รุ่นไหนเนื้อไหนมาบ้างนะครับเนาะก็อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ ใครติดต่อน้องนะครับใครอยากติดต่อน้องติดต่อมาได้นะครับ อันนี้เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถโทรมาได้นะครับ แอดไลน์นะครับสแกน คิว อาร์ Code เนาะอันนี้ผม ทำเขาเรียกว่าอะไรแนวตั้งนะครับ อันนี้เป็นแนวตั้งอาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกที่อาจเป็นแนวตั้งนะครับ คลิปแรกที่เป็นบันทึกนะครับ บันทึก นอกนั้นจะเป็นไลฟ์สดมั่งไอ้ที่ไลฟ์สดมั่งน่าจะเป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมบันทึกคลิปนะครับ เป็นไลฟ์สด อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับเนาะใคร ใครที่โทรมานะครับ ใครที่โทรมาก็ ติดต่อไอ้จดอันนี้ไว้ได้นะครับกสิกรไทยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น เบอร์โทรน้องนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ อันนี้แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะครับแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมนะครับไลน์ผมนะครับ ก็ติดต่อทักมาได้นะครับเนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับ พี่บี้พี่เกิดนะครับ ผมเนาะก็ เพจหลวงพ่อไฉนนะครับ <laughs> วัดสังขปรีดีนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับเนาะถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์อะไรยังไงก็ติดต่อทักมาได้นะครับ ทักมาได้นะครับผมเนาะ ก็ บางคนก็แอบอ้างก็ <laughs> ไม่รู้ว่าแอบอ้างหรือไม่แอบอ้างเนาะก็ทักไลน์ผมมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ ไลน์นะครับไลน์ที่บางคนส่งไลน์มานะครับ บางคน บางคนส่งไลน์มาเรื่องเกี่ยวกับ ขออภัยนะครับ พอดีโทรศัพท์มัน ช้าหน่อยนึง <laughs> ส่งไลน์มาเกี่ยวกับงานบุญงานอะไรต่างๆนะครับ บางทีถ้าสมมติว่าน้องไม่รู้นี่น้องขออนุญาตไม่ไม่เป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะบางคนบางท่านก็ ชี้แจงมาเรื่องงานพระปงพระป่าอะไรก็ทงกฐินอะไรต่างๆนะครับ ส่งไลน์มาให้ผมดูแล้วก็เลขบัญชีให้การโอนนี่มันเป็นของส่วนบุคคลนะครับ เป็นของส่วนบุคคลนะครับ อันนี้คือไม่รู้ว่าโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสหรือว่าจริงหรือไม่จริงนี่ข้อเท็จจริงไงผมพิสูจน์ไม่ได้นะครับ อย่าพยายามส่งมาเลยนะครับ ผมเนาะผมไม่นำเสนออยู่แล้วนะครับเนาะมันเสียเวลาเปล่าๆนะครับเนาะต้องขออภัยนะครับในการอันนี้นะครับ อันไหนที่น้องเห็นน้องรู้น้องจักน้องรู้จักอะไรเงี้ยเนาะที่ว่าเป็นงานบุญจริงๆเนี่ยอันนี้ผมจะนำเสนอให้นะครับสำหรับใครที่อยากบริจาค โลงศพหรือ เกี่ยวกับมูลนิธิที่เขาเรียกว่าอะไร ไอ เขาเรียกว่าอะไรไอ ช่วยเหลือต่างๆเนาะที่เป็นอาสาน่ะที่เป็นอาสาก็ติดต่อมาได้นะครับแต่ว่าของผมรู้จักกับทางภูเวียงนะครับพี่วิทย์นะครับพี่วิทย์เขา อยู่ใน เคยเขาเคยเมื่อก่อนเขาเคยไออะไรนะ เคย ช่วยเหลือเคยไอเคยไปติดตามกับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับพี่วิทย์เขาชื่อว่าพี่วิทย์เนาะครับพี่วิทย์นะหัวหน้าวิทย์นะครับผมเรียกเขาหัวหน้าวิทย์เนาะ หัวหน้าวิทย์เขาเคยไอ ติดตาม เคยไปติดตามกับทีมงานนะครับของพี่บินบรรลือฤทธิ์เนาะผมก็เลยว่า เชื่อใจพี่เขาแล้วก็พี่เขาไม่เรียก เขาเรียกว่า ไม่เรียกร้องเงินใดๆนะครับไม่เรียกร้องเงินใดๆนะครับเพราะว่า พี่เขาช่วยโอ้ขออภัยครับพี่เขาช่วยด้วยใจนะครับพี่เขาช่วยด้วยใจนะครับถ้าแต่ว่าเขาอยู่ประจำอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่ภูเวียงขอนแก่นนะครับถ้าท่านไหน ท่านไหน สนใจอยาก ร่วมทำบุญอะไรแบบไหนลองติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรพี่เขาให้นะครับผมเนาะอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับพิสูจน์หลักฐานมาแล้วนะครับว่าพี่เขาอันนี้จริงเนาะครับ <laughs> เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับพรหมปัญโญนะครับรุ่นแรกนะครับเนาะสร้างถ้าจำไม่ผิดสร้างปีสี่หนึ่งมั้งเนาะครับสร้างปีสี่หนึ่งอันนี้อันนี้รู้สึกว่า ห่วงนี้น่าจะเป็นห่วงเดิมนะครับห่วงเดิมนะครับอันนี้ซึ่ง ทางพระครู ปลัดปิยนัทนะครับเจ้าอาวาสวัดสว่างโสพลนะครับท่านได้ส่งมาให้ผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมก็ไม่เคยมีเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าท่านมีนะครับอันนี้ท่านเปิดร่วมทำบุญเกี่ยวกับการสร้างกำแพงวัดนะครับปรับปรุงกำแพงวัดนะครับอันนี้สองห้าสี่หนึ่งนะครับ รุ่นแรกนะครับเนาะโอ้เขาเล่นหานี่ผมประมูลเห็นเขาประมูลกัน เล่นหาอยู่ที่ พันกว่าบาทสองพันนะครับอันนี้ผมมานำเสนอเรื่องแท้เก๊นะครับนี่เห็นไหมเห็นเหรียญแท้เก๊ไหมเนาะอันนี้ของผมเป็นเนี่ยเห็นของผมเป็นเหรียญแท้นะครับนี่ครับเนาะอันนี้ซึ่งตอนนี้นี่กำลังเป็นกระแสนิยมกันนะครับนี่ครับดูฝั่งเหรียญแท้นะครับดูฝั่งเหรียญแท้จะเหมือนเหรียญผมไหมนะครับดูฝั่งพรหมปัญโญนะครับดูฝั่งพรหมปัญโญ นี่เห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนกันเลยนะครับเนาะ นี่เห็นไหมนะครับ หลวงปู่หง นะครับนี่ นี่เห็นไหม ตอนแรกผมนึกว่าด้านหน้าจะเป็นการสึกหรอนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นทุกเหรียญนะครับเนาะตรงมือตรงจมูกนะครับเห็นไหมจมูกจมูกก็จะบี้นะครับน่าจะเป็นเพราะบล็อกนะครับเนาะนี่ครับตรงมือท่านนะครับตรงมือท่านตรง อันนี้ท่านเนาะครับเนาะนี่เห็นไหมมันจะบี้บี้นะครับเหรียญแท้นะครับเนาะอันนี้ผมก็ได้มาผม <laughs> ผมก็ได้มาเพราะว่า ทางวัดสว่างโสพลนะครับพระอาจารย์เต่านี่ท่านบวชเป็นเณรนะครับตั้งแต่เล็กนะครับเป็นพระอุปถากหลวงปู่อีกท่านหนึ่งนะครับเนาะเป็นแล้วก็ร่ำเรียนวิชาของ เกี่ยวกับพวกบายสีเกี่ยวกับอะไรต่างๆของหลวงปู่หงมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เสกนะครับซึ่งเป็นหลานหลวงปู่หงนะครับ ท่านก็ได้ อยู่นะครับช่วยสร้างวัดสร้างวากับ พระอาจารย์พระอาจารย์เต๋านะครับพระพระครูประหลัดปิยนัทนะครับผมเนาะซึ่งเป็น ซึ่งท่านซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่หงแล้วแล้วท่านก็เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อไฉนอีกทางด้านหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็เลยร่วมสร้างกำแพงแล้วก็พระอาจารย์เต๋าท่านก็เลย ท่านก็เลยมอบเหรียญให้ผมมานะครับนี่เนาะอันนี้เหรียญเห็นไหมตรงเนี้ยก็อันนี้น่าจะบี้บี้เนาะเพราะว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะบี้การเก็บรักษาอะไรต่างๆนะครับอันนี้ของผมจะไม่บี้นะครับเนาะตรงนี้เห็นไหมของผมจะเต็มนะครับแต่ว่ามีเส้นเสี้ยนเส้นอะไรรอบข้างต่างๆนะครับเนาะ ความคมชัดนะครับ นี่ครับมันจะดูแตกต่างกันเนาะ <laughs> ของปลอมก็จะประมาณนี้ของปลอมมันจะไม่ความคมชัดจะไม่มีนะครับ ของปลอมนะครับความคมชัดจะไม่มีเนาะ นี่ครับดูสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอันนี้ผมก็ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเหรียญ นี่ครับเนาะตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ต้องการนะครับเป็นที่อันนี้กันเยอะแยะมากมายนะครับพอดีเขาให้ร่วมร่วม คนละหนึ่งเหรียญนะครับมีแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญมั้งตอนนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับทางวัดเพราะผมสอบถามทางวัดไปแล้วนะครับทางวัดเขาไม่ตอบมาก็น่าจะยุ่งยุ่งอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้โซเชียลมันไวนะครับ <laughs> อันนี้ผมเลยมาให้ชมกันนะครับเนาะก็ทำคลิปไปด้วยนะครับแปดนาที เก้านาทีสิบนาทีเนี่ยประมาณนี้นะครับจะทำคลิปสั้นนะครับเนาะให้พี่ๆได้ดูกันนะครับหลวงเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับเนาะก็เดี๋ยววันหลังผมหาข้อมูลข้อเท็จจริงมาว่าและให้เราสังเกตยังไงนะครับเพราะว่าเหรียญตรงเนี้ยเนาะ เหรียญอันนี้เห็นไหมมันออกจะไม่ไม่อันนี้กันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นคล้ายๆกันอยู่นะครับอันนี้จะชัดกว่าของผมนะครับอันนี้จะชัดกว่าของผมเนาะแต่อันนี้ของผมก็มีอยู่นะครับมีอยู่แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันก็เดี๋ยวผม ศึกษาเรื่องบล็อกเรื่องการสร้างมาอีกทีนึงก่อนนะครับเนาะก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังผมจะผิวตึงๆเรียบๆนะครับเอ้ยจะเป็นไอ้เป็นเสี้ยนๆเห็นไหมเป็นเสี้ยนๆตึงๆนะเห็นไหมเห็นไหมแต่ว่าในภาพนี้มันมันมันไม่ตึงนะครับนี่ครับเนาะมันไม่ตึงน่าจะมีหลายบล็อกนะครับน่าจะมีหลายบล็อกนะครับเนาะ น่าจะมีหลายบล็อกนะครับเดี๋ยวผมหารายละเอียดมาให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็กราบขอบพระคุณครับ